ข้าวหอมมะลิไทยไม่ใช่แค่ข้าว แต่คือมรดกที่ส่งต่อรสชาติแห่งความสุขไปทั่วโลก ลองหลับตาแล้วนึกถึงเมล็ดข้าวสีขาวนวลเรียงตัวกันสวยงาม ส่งกลิ่นหอมละมุนชวนรับประทาน นั่นคือข้าวหอมมะลิไทย ความภูมิใจของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก ข้าวหอมมะลิไม่ใช่แค่สินค้าส่งออก แต่มันคือแบรนด์ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณภาพรสชาติเป็นเอกลักษณ์ สามารถเอาชนะใจผู้บริโภคได้ทั่วโลก อะไรคือเคล็ดลับล่ะ ไม่ใช่แค่การปลูกข้าว แต่คือการปลูกฝังความรักและความใส่ใจในทุกขั้นตอน มาตรฐานการผลิตจากท้องทุ่งนาสู่โรงสี ทุกขั้นตอนควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกเมล็ดข้าวหอมมะลิไทยที่ส่งออกไปนั้นดีที่สุดการพัฒนาพันธุ์ข้าว นักวิทยาศาสตร์ไทยไม่เคยหยุดนิ่ง พวกเขาพัฒนาสายพันธุ์ข้าว ให้ทนทานต่อโรคและสภาพอากาศ เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพสม่ำเสมอ การสร้างแบรนด์ข้าวหอมมะลิไทยไม่ใช่แค่ชื่อ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอร่อยและคุณภาพระดับโลก การตลาดจากการส่งเสริมการขายในประเทศ จนไปถึงการเปิดตลาดใหม่ๆทั่วโลก ข้าวหอมมะลิไทยถูกนำเสนออย่างสร้างสรรค์เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคทุกกลุ่ม เรื่องราวนี้ตอกย้ำให้เราเชื่อมั่นว่าการค้าระหว่างประเทศไม่ใช่แค่การแข่งขันด้านราคา แต่คือการสร้างคุณค่าและความแตกต่าง และข้าวหอมมะลิไทยได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือเราสามารถนำพามรดกทางวัฒนธรรมของไทย ไปสู่ใจผู้คนทั่วโลกได้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความภาคภูมิใจของข้าวหอมมะลิส่งออกของไทยกันนะครับ